เลาะตลาดนัดบ้าน สมสะอาดนำกันครับพี่น้อง เลาะไปเลาะมาขี่รถผ่านเห็นตลาด ก็เลยลงแวะเบิ่งครับพี่น้องตลาด น้อยๆตลาดชุมชนตลาดบ่ใหญ่ปานใดครับ ตลาดสมสะอาด ตำบลกองโพนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี เห็ดบด เห็ดบด ผักหวานอุ้ยผักหน้าอังหยาหน่อไม้หน่อมีหลายอย่างหลายแนวครับ ผักหวาน สวัสดีครับ
ดูพ่อ
คือไปสู่หม่อง ไปหม่องใดก็พ้อกันสู่หม่อง
ขายไข่คือเก่านี่แหละค่ะ
เออ ไข่เป็ดถุงละ50 บาท ลงเพิ่นอยู่บ่มื้อนี้
ลงอยู่หันหมู่หมู่หลายขนาดจนบ่ได้นอน <laughs> หมู่มันแหย่แล้วบู้จนบ่ได้นอนเจ้าทุเรียนมักแข็ง
โอ้ โอ้
จะยังจะอีหยังมื้อนี้ก็สิหลายคือเก่า
หลายแล้วอึ่งก็มาหลายบ่ว่านี่
หลาย
โอ้ ตลาดลานดอกจานเขมราฐเนาะ
แม่นค่ะไข่เป็ดคือเก่านี่ล่ะ
โอ้ เออ ออกจากนี้ออกจากสมสะอาดก็สิเข้าเขมราฐ
แม่นออกจาก
ลานดอกจาน
ร้านดอกจานแล้ว
เพิ่นไปขายซุมื้อครับก็แวะไปอุดหนุนเพิ่นได้คันมาเที่ยวลานดอกจาน
จ้า ร้านดอกจาน
ตอนนี้เพิ่นนั่งอยู่ตลาดนัดชุมชนบ้านสมสะอาดครับ
สะอาด
อันนี้หน่อไม้
อันไข่บ่ได้
หน่อไม้ยังคือหน่อใหญ่งามแท้ดิ โอ้พุ่นน่ะ
อยู่จะเผาบ่เด้อ
หน่อไม้หน่อมี เห็ดฟางเห็ดบด
50 บาทค่ะ
50 บาทครึ่งกิโลบ่ กิโลละ100บ่ครับ เห็ดฟางกิโลละ100เห็ดบดนี่เท่าใดหนอ
เฮ็ดโพด50กับ100
โอ้เห็ดบด50กับ100คือกันล่ะครับเห็ดฟางเนาะ มาย่างเบิ่งครับ ขายหยังลูก สุกอยู่บ่นี่ สุกแล้ว ถุงจักบาทจ้ะ อ้าวกินได้อยู่บ่นี่ มันสุกแล้วบ่นี่ แม่นบ่ หึ <laughs> เอาบ่ได้ต้มมะขั่วเอาบ่นี่
เป็นถั่วไร้เสือมันก็สิกรอบ
ฮะ
มันเป็นถั่วไร้เสือมันก็สิกรอบๆ
โอ้ นึ่งเอาโอ้โหคิดว่าจะต้ม แต่พอสีมันบ่คืออันนั้น20 บาทบ่ เอาให้แหน่ถุงหนึ่ง นี่ ถุงละ20 บาท ฮัลโหล อ้าวคือขอดดีแท้ โอ้สิสอนถุงใหม่ให้ เฮียนอยู่ไสล่ะ บ้านค้อ โอ้อยู่บ้านค้อบ่ โอ้อ่ะ ขายมันหมานเด้อลูกเด้อ ไป ขออนุญาตด้วยครับ ผักนางอ่างหญ้าปลูกเองขายเองบ่แม่โอ้ งามงาม ผักงามๆครับ ปลูกเองขายเองโอ้หมกโม <chuckles>
คือบ่เบิด เอาเบิดสิให้20 บาทคือกัน
หมกหยังแม่
อันนี้หมกไก่ค่ะ
บ่
หมกไก่กับข้าวเหนียวดำ
โอ้
มันว่าอยากได้โทรศัพท์ มันบ่อยากค่อยมีปานใดเด้อ
ถามหาบกปลาบ่มีเนาะ
หมกปลาบ่มีหมกเขียดเบิดค่ะ มีแต่มีอยู่หั่น
โอ้หมกเขียดเบิด
เอาอยู่บ่สิเอาให้20 บาทคือกัน
ให้จะถือรอให้เอื่อย
เฮือนไหน
ม่อนตะเจ้าเออทั้งเงินทั้งดินค่ะ
ตะไคร้มะถั่ว
เออแม่ มีผู้อยู่เอาไว้เฮ็ดหยังวะแม่นแม่นแม่น
ต้นหอม มะเขือไข่ ป๊า
มันก็บ่มาแล้ว
ด ตลาด
มันบ่เอามันบ่ได้เอาน้ำกูเข้าบาดดอกให้หน้ามันก็บ่ได้เอาให้ลูกเบิด
เออเฮ็ดปานไหนหันก็ได้
เขามีเขากินพออยากเขาบ่เอา
<chuckles> แม่ค้ากำลังคุยกันตลาดบ้านสมสะอาด
มันก็ปลูกบอกกับเมียมันค่ะ
เออเมีย
อำเภอนาตาลครับ
เออ
มะอึฟักทองหน่วยละ20 บาท โอ้ยอันนี้ก็ยังมีอยู่เนาะมีตลอดปีเนาะอันนี้
มีค่ะเพิ่นปลูก
โอ้ยให้ มีเบิ่งแหน่จักหน่อยเด้อหอมๆเบิ่งแหน่โอ้ย อู้หอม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 ผักขะแยง ต้มใส่ปลาต้มใส่กบ หมักแตงก็งามๆแตงถั่ว
จ้า
งามๆเลยครับ อืม พันธุ์ผักแนวปลูกแนวฝัง เบี้ยผักมะเขือโอ้บักเขือบักพริกบัก ผักอีตู่บักหุ่งโอ้ยหลายแนวตัวนี้ แนวปลูกแนวฝังใกล้ยามฝนแล้วเอาไปปลูกไปฝังครับพี่น้อง โอ้แตงหยังคือหน่วยใหญ่วะงามงามเนาะ ปัด อ่อนซ้อนแท้เด้ปลูกจั่งใดคือได้ใบใหญ่ใบงามแท้นี่ ใบอิหยังก่อนนี่
กะเพรา
ใบกะเพรา บ่แม่นแต่ใบกะเพรา
ปลูกธรรมดาเฮานี่แหละมันหางาม
อันนี้ก็งาม
จ้ะ
สะระแหน่นี่
สะระแหน่ก็งาม
ใส่ปุ๋ยอิหยังแนวใดคืองามแท้
ใส่ปุ๋ยสูตร15 15จ้ะ
โอ้ปุ๋ยสูตร15 15
ตากระต่าย
โอ้ปุ๋ยกากระต่ายโฆษณาให้เพิ่นตื่ม
โฆษณาให้
<chuckles>
บริษัทเขาบอก
เออ
จ้ะ
โอ้ยบักพริกก็งามเนาะปลูกกันจั่งใด
ปุ๋ย 15 หั่นแหละ
ใส่ปุ๋ยจั่งใดคืองามแท้นี่
ปุ๋ย 15 15ตากระต่ายหั่นแหละ
ปุ๋ย ปุ๋ย15กากระต่าย
จ้ะ
นั่นเว้ายี่ห้อเขาตื่มนะนี่
เออบอก
จั่งแม่นโฆษณาให้เขา
โฆษณาให้เขา
โอ้ยสปอนเซอร์มาเด้อปุ๋ยเด้อ
ใส่แนวอื่นก็บ่งามผักหันมันมักจังซี่
งามๆเออ เนี่ยอิหยังนี่บักบกนี่ก็ใส่ปุ๋ยอันกากระต่ายอยู่บ่นี่
อันนี้ใส่ปุ๋ยโคก
<laughs> ปุ๋ยโคกถุงจักบาทแม่
ถุงละ10 บาท
เอามา2ถุง <chuckles> มักบก
ใส่ปุ๋ยโคกตัวนี้
<chuckles> ใส่ปุ๋ยโคกแล้ว
หาเก็บเอานอกโคกโลดตัวนี้
เออ
บ่แม่นน่ะบ่เนาะ บ่แม่น เลี้ยงก็ เลี้ยงโกโก้นะ
<chuckles> อุดหนุนเพิ่น
เออ
2ถุงถุงละ10 บาทเพิ่นขายถูกครับพี่น้องบักบก
กำละ10 บาท
ผลไม้ป่าบ้านเฮาครับ
เออ
อืม บักหอยนี่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อเพิ่นอยู่ในน้ำ
ธรรมดาลูก
เออถุงละ20บาทบักหอยนี่อีหลีล่ะ10บาท รองท้องแก้หิวเดินทางไกลอยู่ ส้มปลาเนาะ มีส้มปลาส้มขี้ปลา
ส้มปลาค่ะส้มปลาที่ปลาไข่ปลาก็มีค่ะ
บ่ ส้มไข่ปลา ปิ้งไก่ไก่ปิ้ง ปิ้งไก่แซ่บทะลุโลก แม่นอยู่เฮามาชุดก่อนได้ยินว่าแซ่บทะลุโลกว่าซั่น แซ่บอีหลีกินมื้อนี้แซ่บฮอดมื้อหน้า ปิ้งไก่ไก่ปิ้งอู้หน่อไม้ยังคือหน่อใหญ่หน่องามแท้ ป๊าด ปิ้งไก่ไก่ปิ้ง
มาฝากแม่เด้
จักแล้วอย่าเรามาดิบัดเมื่อรถอะไทยมัน
ดอก
หือ
หาเว้าไป
จังละเนาะ ยามว่ากินเบิดเมื่อก็เมื่อรถไถบัดนี้
ใช่เมื่อ
เออนั่งรถไถเมื่อบัดนี้
อิหยัง หมี่แม่นบ่
มีกะทิ
หมี่กะทิ
มีกะทิแซ่บๆ
อืมหมี่กะทิแซ่บ
แต่คุณชอบนะจ๊ะ
ๆอา
ขอบคุณค่ะแม่
โอ้ยมื้ออื่นดิ เออ
ไปย่างต่อ
อ๋อ
ปลาทู50บาท กำลังมาหลายครับคึกคักอยู่ตลาดชุมชนบ้านเราบ้านสมสะอาดอำเภอนาตาลครับ
ไปนำกันลองซอง
อืม ข้าวโพดสาลี ข้าวโพดต้ม มัดละ20บาท บักถั่วก็มัดละ10บาท เป็นถุงถุงนี่จักบาทครับ
ถุงละ20ค่ะ
ถุงละ20ฮ้วยบ่คือกันกับตัวนี้เนาะ
ค่ะ อันเป็นมัดนี่20ค่ะ
แม่นตัวนี้20ตัวนั้น20บาท
ค่ะค่ะ
<chuckles> เว้าไปแล้ว <chuckles> แม่ค้า มีหยังน้อพู้นน่ะบักถั่วก็บักถั่วกำพร้ามัดหนึ่งเด้อของเพิ่นน่ะ อืม โอ้ หอยจูบถุงละ20บาทเขียดโม้จักบาทเนาะ
50
50อันนี้แมงรวมเนาะ อันนี้แนวกินบ้านๆครับพี่น้อง แมงหยังแหน่บ่ล่ะแมงกุดจี่แมงช้างแมงอิหยังล่ะ
แม่งสางแม่ง
สิใส่หนีแล้ว
เออ ทางพี้เด้อออกมาข้างนอกพี้
ใส่นี่ไผมาใส่ขอก็ได้อีแม่
ใส่หนีไปยี่เตี้ย
ออกมาข้างนอกก็มีถั่วมีหมากน้ำเต้ามีหอมแดง
นี่แหละแม่งสร้างฮะคนกันก็กินไปไล่แม่ดีแต่ซื้อถุงหอมแดง
อิหยังนี่คืออยู่ยัง
เองจ้าไข่มดแดง
โอ้ไข่มดแดงเพิ่นบ่ได้ยายเนาะ อืม
หาหมูอ่านนี่คำ
โอ้เหี่ยมื้อวานค่ำๆเอาอีแม่คือได้ถุงหิ้ว
จ้ะ
ขายเบิดแล้วสิเมื่อแล้ว
บ่กำลังมา
กำลังมา
ขายหยัง
ได้หยังมา ไข่มดแดงคือกัน
จ้ะขายหยัง
ไข่มดแดง ไข่มดแดงหน่อยหนึ่งโอ้
ขายคนมาเต็มที่
โอ้เพิ่นงามๆอยู่เด้อ
งามแล้วเนาะหาหมูอ่านคำ
ไข่งามๆโอ้
หาเอง
มกจักบาทเนี่ย
50 บาท
ฮะ
50
50โอ้หมกละ50 บาท
จ้ะขวดถือบ่เคยเห็นเขาโตเพราะมันหายาก
อืม โอ้ยเนี่ยหาอย่างอย่าไปต่อเพิ่นเถาะเพื่อสิได้ ไข่มดแดงแย่ไหมเพื่อสิได้เนาะ เออ คันบ่แม่นนักรบบ่เก่งบ่สู้ เพิ่นบ่ได้เด้นี่ไข่มดแดงนี่
ก่อนเนี่ยข่อย
ฮะ
เอาห่างเดียวหันให้มันสื่อข้ามได้อยู่หลอย
แม่นอยู่
โอ้
มันบ่ได้หลายแล้วเขาขายเนาะ
น้อยเดียวหนึ่ง
อืม
ต้นหนึ่งให้จักบาท
50
น้อยหนึ่งมันน้อยเดียว
น้อยเดียว
อันนี้
สวยมากบรรยากาศก็คึกคักครับ